อันนี้คือ Isuzu ที เอฟ อาร์ เนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ย Isuzu ที เอฟ อาร์ ปัญหามันก็คือ เจ้าของรถบอกว่าเปิดแอร์ทีไรดังแวดมันร้อง สาเหตุที่มันร้องเพราะว่าคอมมันน็อกเนี่ย มันไม่หมุนเลย มันไม่หมุนเห็นไหมมันไม่หมุน หมุนแต่ลูกปืน แต่ลูกสูบไม่หมุนเนี่ยมันน็อกน็อกมันตาย มันหมดอายุแล้ว ก็ตามธรรมดาของ อุปกรณ์เครื่องจักร แม้แต่แบตเตอรี่ยังใช้ได้แค่สามสี่ปีแล้วหมดอายุ ทุกอย่างมีวันหมดอายุมีวันเสื่อมสลาย ก็วันนี้ก็วันเบาๆ พูดตามภาษาช่าง ซ่อมแอร์ จริงๆเราไม่ได้ซ่อมแอร์อย่างเดียวครับที่นี่เราซ่อมเครื่องยนต์ มีก็เครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์อีแตน เครื่องสูบน้ำ ซ่อมแอร์ เดินสายไฟเช็คไดนาโม แล้วก็ นับพัน มอเตอร์แรงบิดสูงตามต้องการที่ หลายคนเอาไปสูบน้ำเข้านา โดยใช้จากไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ ก็มีขั้นตอนจากการแปลงไฟฟ้าสลับเป็นไฟฟ้าตรงนั่นอย่าไม่พูดถึงแต่พูดถึงว่าอู่สมเกียรติเราทำอะไรบ้าง ทำทุกอย่าง ยกเว้นปะยาง เอามาฟังต่อ <coughs> อีซูคันนี้อีซู ที เอฟ อาร์ เนี่ยเจ้าของรถบอกว่า มันไม่มีแอร์ มันจะมีแอร์ได้ไงคอมไม่ทำงาน วันนี้ สาเหตุที่ จะมาเล่าสู่กันฟังว่ามันคอมมันน็อกเพราะอะไร ในกระบวนการการทำงานของแอร์ มี มีชิ้นส่วนไม่กี่ชิ้น มีหนึ่งคอมเพรสเซอร์คอมเพรสเซอร์ คอมเพรสเซอร์มีหน้าที่ ดูดและอัด แก๊ส เรียกว่าน้ำยาฟรีออน หนึ่งสามสี่ เอ รถยุคใหม่ก็ใช้ หนึ่งสามสี่ เอ ยุคเก่าใช้ หนึ่งสอง อาร์ ที่เป็นด้านดูดเอ้ยด้านอัดทุกทีด้านอัด ด้านอัด น้ำยาก็จะ เวลา เวลา <coughs> คนขับไม่เปิดแอร์ สายพานก็จะหมุนอย่างนี้หมุนหมุนฟรี เวลาที่คนขับเปิดแอร์ไฟฟ้าก็จะไหลมาอย่างนี้โดยการควบคุมของเทอร์โมสตัทและรีเลย์ ตัดต่อตามจังหวะการสั่งการมา การมา เกิดอำนาจเป็นแม่เหล็กในนี้ เออเป็นแม่เหล็กดูดปั๊บคอมแอร์ทำงาน อัดแก๊ส จากนี่มานี่ปื๊ด มาเข้า dryer เอ้ยมาเข้าไอ้ dryer ก่อนตัวกรอง เดี๋ยวเราไปฟังตอนหลังว่าทำไมแอร์รถคันนี้ถึงตัน แต่ที่เรามาฟัง หลักการทำงานของมันก่อนว่ามันทำงานยังไง อัดไออัดแก๊สออกจาก ท่ออัดแรงดันสูงมา มาเข้าท่อนี้ ไหลปื๊ดลงมา แล้วมีการกรอง ชื่อมันก็บอก dry dryer กรองกรองให้แห้งกรองน้ำกรองฝุ่นกรองสิ่งสกปรกกรองทุกอย่าง ออกปื๊ดมานี่ แล้วก็วิ่งเข้าท่อนี้ วิ่งเข้าท่อนี้ จากที่เป็นแก๊ส พอไหลเข้าท่อคอยร้อนที่มีท่อเยอะแยะไปหมดเลยเล็กๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ บางยี่ห้อมากกว่านี้บางยี่ห้อน้อยกว่านี้ <coughs> ไหลมาตามท่อ เกิดการระบายความร้อนด้วยอากาศ แก๊สที่ไหลมาก็จะเปลี่ยนสถานะตัวเองจากแก๊สเป็นของเหลว เป็นของเหลวทันทีไหลเปิดมาที่ ตามท่อท่อที่เห็นเนี่ย ไหลเปิดมาที่ วาล์วลดแรงดันนี่คือวาล์วลดแรงดัน หรือตำราเรียกว่า expansion valve เนี่ยวาล์วลดแรงดัน พอลดลงแล้วแรงดันที่มาจากสูงๆเนี่ยวิ่งมาชนตุ้มเหมือนรถวิ่งชนกำแพงยิ่งชนตุ้ม แรงดันลดลง พอแรงลดลงก็จะฉีดเป็นสเปรย์ ฉีดเป็นสเปรย์เข้านี่ คอยเย็นสเปรย์ก็จะไหลมาตามตามท่อ ตามท่อท่อที่เห็นเนี่ยเยอะแยะเลยท่อ ก็ฉีด ฉีดเข้าตามท่อ การฉีดของน้ำยาเนี่ย <coughs> ทำให้เกิดการ กระบวนการ เราเรียกว่ากระบวนการ ดูดและคายความร้อนจากตัวมันเอง บางคนอาจจะฟังแล้วเข้าใจยากดูดและคายความร้อนมันแปลว่าไงวะ ยกตัวอย่างยกตัวอย่างให้ฟัง อันนี้นี่ผิวหนังเราเนาะ เราเอาแอลกอฮอล์มาเทใส่ ใส่ที่มือเนี่ย เทใส่ หลายคนจะรู้สึกว่ามันเย็น เย็นอ่ะเย็นไม่ใช่แอลกอฮอล์เย็นนะเย็นเพราะว่า นั่นคือกระบวนการดูดและคายความร้อน ก็คือ แอลกอฮอล์เนี่ยจะดูดเอาความร้อนจากตัวเราเนี่ยออกไป และจะแทนที่ด้วยความเย็นเพียงความความกดดันของอากาศก่อน ทำให้เกิดความเย็นนั่นนั่นคือกระบวนการดูดและคายความร้อนนั่นเองเพราะฉะนั้น เรามาฟังนี่ต่อกระบวนการดูดและคายความร้อน ก็คืออย่างผมเราฟัง เมื่อ วาล์วลดแรงดัน ทำให้น้ำยาเนี่ย ฉีดเป็นสเปรย์เข้ามานี้ ก็จะมีกระบวนการลดมีกระบวนการถ่ายเทความร้อนดูดและคายความร้อนจากตัวมันเอง ทำให้ ทำให้นะครับ เกิด อุณหภูมิต่ำ รอบบริเวณตัวมันเองเนี่ย เอาเอาง่ายๆคือเวลาเราเอาน้ำแข็งใส่แก้วเนาะ น้ำแข็งใส่แก้ว เห็นไหมรอบแก้วจะมีเกาะหยดน้ำเกาะ นั่นคือ ข้างนอกมันร้อนข้างในมันเย็นเพราะฉะนั้นก็จะมีการถ่ายเทระหว่างในแก้วกับนอกแก้วก็เหมือนกันหลักการตัวนี้เหมือนกัน เราเรียกว่ากระบวนการ ดูดและคายความร้อนเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ก็จะมีความเย็น ความเย็นออกมา มีความเย็นมีความชื้นเราเรียกความชื้นสัมผัสในในในกระบวนการของเขานะ พอมีความเย็นปั๊บ ก็ พัดลมตัวนี้ก็หมุนอยู่แล้วเนี่ยพัดลมตัวนี้ หมุนอยู่แล้วเนี่ย หมุนพัดหมุนอยู่แล้วก็จะเป่าพัดลมมาการเป่าพัดลมก็จะ เหมือนเราเปิดพัดลมตั้งโต๊ะไว้พัดลมก็จะเป่ามาหาเรา แต่ เรามีแก้วน้ำตั้งอยู่เพราะนั้นพัดลมก็จะเป่าเอาแก้วน้ำที่มีความเย็นจากแก้วน้ำมาหาเรานี่ก็เหมือนกันครับ พัดลมจะเป่าเอาความเย็นจากตรงนี้มาหาห้องผู้โดยสาร ทำให้ผู้โดยสารเกิดความเย็น เพราะฉะนั้น เมื่อเกิดความเย็นแล้ว น้ำยาก็ไหลกลับ จาก ท่อนี้อีกท่อหนึ่งเนี่ยเนี่ย นะอันนี้บรรยายแบบบ้านๆบรรยายแบบบ้านๆไม่ต้องวิชาการฟังแล้วไม่รู้เรื่องถ้าทำบรรยายเป็นแบบทางการก็ มีศัพท์ทฤษฎีโอ้วุ่นวายหมดขายประแดกกันหมดเลยอันนี้บรรยายแบบบ้านๆพอ เกิดกระบวนการถ่ายเทความร้อนหรือว่าดูดซับความร้อนแล้วเนี่ย น้ำยาเนี่ย ที่เป็นของเหลวเนี่ยก็จะไหลกลับ เนี่ยท่อใหญ่มีท่อท่อใหญ่ท่อเล็ก ไหลกลับไหลกลับ เพราะว่า คอมเพรสเซอร์มีแรงดูด แรงดูดและแรงแรงกลับก็กลับเข้ามาอย่างคอมเพรสเซอร์เหมือนเดิมเพราะฉะนั้น ก็จะเริ่มกระบวนการใหม่ ด้วยการ ดูดอัดดูดอัดอย่างนั้นตลอดไป ถ้าคอมเพรสเซอร์ไม่มีแรงอัดไม่มีแรงดูดเพราะฉะนั้น น้ำยาหรือแก๊สหรือว่าของเหลวก็ไม่เอาไม่สามารถเอาชนะแรงดันของ expansion valve ตัวนี้ได้เนื่องจากว่าข้างในจะมีวาล์วปิดเปิดอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือแอร์ไม่เย็น สาเหตุที่แอร์เย็นก็เพราะว่าคอมเพรสเซอร์หลวมนั่นเองไม่มีแรงอัดน้ำยาเพื่อเอาชนะสปริงที่อยู่ในนี้ เพราะฉะนั้น สปริงที่อยู่นี้ จะปิดหรือเปิดจากกระเปาะตัวนี้ เมื่ออุณหภูมิเย็น กระเปาะก็จะปิดเมื่ออุณหภูมิร้อนกระเปาะก็จะเปิดปิดและเปิดมีผลทำให้น้ำยาไหลผิดเป็นฝอยเป็นละอองเพราะฉะนั้น วันนี้ที่เจ้าของรถมาบอกว่าแอร์ไม่เย็นผมเช็คดูแล้วว่ามันน็อก มันภาษาชาวบ้านเรียกมันตายมันไม่ทำงาน เนื่องจากว่า ระบบ น้ำยาเนี่ยมันไม่หมุนเวียนเนี่ยไม่หมุนเวียนเพราะมันวิ่งมาแล้วมันชนตรงนี้มันไปต่อไม่ได้ มันก็ไปกลับก็ไม่ได้เพราะ คอมเนี่ยเป็นแรงดันสูง วิ่งไปไม่ได้ก็อัดอั้นทำให้คอมน็อกนั่นคือสาเหตุหนึ่ง คือที่มันน็อกก็เพราะว่า มันน็อกได้หลายสาเหตุแต่สาเหตุหลักๆก็คือ วาล์วตัน กรองตัน dryer และแผงคอยล์ร้อนตันเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ คืออุปสรรคในการไหลและเคลื่อนตัวของ สารหล่อสารสารทำความเย็นนั่นเองครับ